ป้าติดกิ๊บหน่อยนะคะ
กลัว
กลัวเหรอไม่ต้องกลัวป้าก็ไม่กลัวเห็นไหมแต่ป้าเช็ดหูหน่อยให้สะอาดนะเช็ดหูให้สะอาดนะเช็ดหูเช็ดหู
กลัว
เออเดี๋ยวเขียนก่อน
แม่
อ้าวตัวเองอยากเจาะนะปีใหม่
เขียนก่อนว่าอยู่ตรงไหน ชื่อปีใหม่เหรอ
ค่ะ
เกิดวันปีใหม่เหรอคะ
ค่ะ
โอ้ดีจังเลยอ่ะ ขอบคุณแม่เปล่าอ่ะแม่อุตส่าห์ไม่เลี้ยงวันเกิดไอ้เป็นปีใหม่แม่เพิ่งเข้าโรงพยาบาลเลยพ่อหนูอ่ะ แม่เลยไม่ได้ฉลองเลยใช่ไหม
ไม่ได้ฉลองเลย
เอาเข็มเจาะใช่ไหมคะ
ไม่ค่ะป้าเอาต่างหูใส่ได้เลยเดี๋ยวเรานับหนึ่งสองสามพร้อมกัน นะ อ่าโอเคเดี๋ยวเรานับพร้อมกันนะเดี๋ยวป้าบอกนะหนึ่งสองสามเสร็จแล้ว
เจ็บไหม
ไม่เจ็บ
นี
อ่าเห็นไหมป้ามือเบา
่ ป้าบอกแล้วป้าเก่งป้าเก่งนะ เดี๋ยวอยู่เฉยๆก่อนนะลูกนะแต่ขออีกข้างหนึ่งนะหนึ่งสองสามอีกข้างหนึ่งก่อนนะ นะโอเค
เจ็บแต่ตอนเจาะอ่ะ
เออโอเคคนเก่งมันต้องมีนิดนึงนะหนึ่งสอง สามอ้าวโห
โอ้อัน
อันนี้เจ็บ
อันนี้เจ็บ อันนี้ข้างนี้เจ็บกว่าข้างนี้อีก
อ๋อโอเคโอเคเดี๋ยวป้าใส่แป้นก่อนนะจะได้ไม่หลุดร่วงหายไปไหนนะ ข้อสำคัญของการเจาะคืออย่าถอดอย่าแกะเล่นนะคะ แล้วก็อย่าจับนะคะมือต้องสะอาดเวลาจับนะคะ
ค่ะ ไม่ลองเลย
อืมไม่ต้อง ไม่ร้องเลย แป๊บนิดนึงนะใส่แป๊บ นะมีที่เมาส์ให้มันมัวมาก
หนูไม่เคยเจาะเลยอ่ะ
อ๋อ
อยากเจาะตั้งนาน
เตะอักษรสู้สู้
<laughs>
เตะอักษรสู้ตาย เวลาอยู่บ้านนะคุณแม่ให้ลูกเอาน้ำเกลือล้างแผลชุบเช็ดให้ลูกแบบนี้นะ
น้ำเกลือใช่ไหมคะค่ะ
ค่ะถึงกระจกเลยค่ะ
สวยไหมทีนี้
อ่าถือเลย
<laughs> ชอบไหม
นี่เวลาล้างนะคุณแม่ล้างอย่างนี้นะ ชุบอย่างนี้นะชุบหน้าชุบหลังนะ
ค่ะ
ไม่ต้องถอดนะคะ
ไม่ต้องถอดนะคะ
ถ้าถอดแล้วเดี๋ยวใส่คืนเดี๋ยวเด็กเจ็บ
ค่ะ มาลุกขึ้นให้แม่ดู ไหน
ไม่ร้องไห้เลย
เดี๋ยวก่อนนะป้าป้าขอ ชุบยางไว้ก่อนดีกว่ากลัวผมกลัวจะหลุดใส่ยางไว้กันไว้ด้วย
ค่ะ
ถ้าเราจะซน
อยู่แล้ว
ป้าชุบยางไว้ให้หน่อยดีกว่า
อย่าง
นี่ไงฮะยางไม่ให้มันหลุด ใส่แป้นสองชั้น ป้องกัน
มา
อ่ะให้แม่ถ่ายรูป นี่
สวย เจ็บไหม
ไม่เจ็บเลย
เจ็บกว่าทนได้อย่างนี้ใช่ไหม
เก่ง
เจ็บเหมือนมดกัดอะ ไม่เจ็บเลยจ้ะ very good มากเลย
ไป เดิน
very good มากเลยไป
บึ้มบึ้มบึ้มมาแล้วแบบ
จอดจอดไปแล้ว กินไปด้วยดีเลย